สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PLP Channel FC สำหรับช่องของผมก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้ บางคลิปวิดีโอผมก็จะมีประกาศรับซื้อเหรียญ เป็นช่องที่นำเสนอข้อมูลความรู้ที่เป็นข้อมูลจริงเท่านั้นนะครับ ทุกเหรียญที่มีการนำเสนอต้องมีที่มาและมีสาเหตุ มีเหตุผลที่ทำไมเหรียญจึงมีราคาแพง ไม่ได้มีเจตนาเป็นการหายอด ไม่ได้อยู่ดีๆ ก็ตั้งราคาเหรียญขึ้นมาเอง ราคาเป็นราคากลาง และอยู่ในสารระบบของนักสะสม คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญรัชกาลที่ 9 ที่มีราคาแพงอีกหนึ่งเหรียญ จะต้องเป็นเหรียญแบบไหน และมีจุดสังเกตแบบไหน ที่ทำให้เหรียญมีราคาแพง สำหรับเหรียญที่ผมจะนำเสนอที่มีราคาแพงในวันนี้ จะเป็นเหรียญครุฑกลมปีพ.ศ. 2515 ซึ่งเหรียญครุฑกลมที่อยู่ในคลิปนี้ เป็นเพียงเหรียญตัวอย่าง ซึ่งไม่ได้นำมาใช้ในระบบหมุนเวียน แต่ได้มีการตีทดลองขึ้นมา และมีการหลุดมาอยู่ในระบบหมุนเวียน ซึ่งเหรียญปกติจะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑเหลี่ยม แต่เหรียญที่มีราคาแพงจะเป็นแบบกลมนะครับ ปีพ.ศ. 2515 ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออก ให้ย้อนไปดูเหรียญ1 บาทครุฑปี 2517 จะมีลักษณะเดียวกัน แต่เหรียญที่มีราคาแพงนี้จะเป็นเหรียญ5 บาทที่มีลักษณะกลมนะครับ ปัจจุบันเหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ก็จะมีราคาอยู่ที่หลักแสน ถ้าเป็นเหรียญสวยๆ สภาพที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาสูงถึง 200,000 จนถึง 300,000 บาทนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ราคาซื้อขายในวงการนักสะสมเหรียญและร้านที่มีการรับซื้อจะต้องขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็มีมาแนะนำแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีสุขภาพแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ